สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะแนะนำวิธีการรีมิกซ์คลิป Reels นะครับ ไปดูกันเลยครับ การรีมิกซ์คลิป Reels นะครับ ก็ให้มาดูตรงที่จุด สาม จุดทางด้านล่างขวามือนะครับ ของคลิปที่เราต้องการจะทำการรีมิกซ์นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไป แล้วดูว่ามันมีเมนูขึ้นมามีคำว่ารีมิกซ์คลิป Reels นี้หรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าไม่มีไม่สามารถรีมิกซ์ได้นะครับ ถ้ามีก็เราก็สามารถรีมิกซ์ได้เลย ก็กดตรงที่คำว่ารีมิกซ์คลิป Reels นี้นะครับ กดเข้าไป หลังจากเรากดเข้าไปแล้วเราจะเห็น หน้าจอของเราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ถ้าเรามีคลิปหรือรูปอยู่ในเอ่ออยู่ในโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วนะครับ ก็ มาคลิกที่ปุ่มนี้เลยนะครับ ปุ่มนี้เลย แต่หากว่าเราไม่มีนะครับ เราไม่มีเราจะเอาภาพที่เราถ่ายปัจจุบันนี้นะครับ เข้าไปรีมิกซ์แล้วก็กดที่ปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ ครับ ปุ่มสลับบันทึกภาพ กด หลังจากที่เรากดแล้วนะครับ คลิปมันก็จะทำการเล่น จนกว่าจะหมดคลิปนะครับ คลิปจบมันก็จะเลื่อนให้เรา มีปุ่มคำว่าถัดไปขึ้นมาให้เราคลิกดำเนินการต่อนะครับ เดี๋ยวรอให้คลิกจบ นี่ครับ เวลาที่มันจบมาแล้วนะครับ มันจะให้เราสามารถที่จะเพิ่มเสียงตัดเสียงรบกวนใส่ข้อความได้ แล้วก็ใส่สติกเกอร์ได้ คล้ายๆกับที่เราทำการอัพคลิป Reels เลยนะครับ ลำดับถัดจากนี้ไปนะครับ ก็คล้ายๆกับที่เราอัพคลิปเลยนะครับ